สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับยูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ยังจะอยู่บทที่ สอง กันอยู่นะคะ คือความคาดหวังในบทนี้นะก็คือว่า ถ้าเราเราสามารถกรอกแบบฟอร์มอธิบาย ลักษณะของเราได้นะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Steckbrief นะคะ Steckbrief นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ personal description นั่นเองนะคะ ตัวแรกนะเรามาดูกันเลยค่ะ ตารางที่เห็นอยู่นี่นะคะคำแรกเลยนะ Vorname นะคะ รู้หรือยังเอ่ย อันนี้คือเป็นชื่อของเรานะคะ อย่างเช่นยุก็คือสุนันทานะคะ Familienname Familienname ก็คือนามสกุลนั่นเองนะคะ ชื่อสกุลชื่อครอบครัวนั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นนามสกุลนั่นเองเนาะ Herkunft Herkunft คำนี้นะคะก็คือ ประเทศที่เราอยู่เนาะเขาก็จะกรอกเป็นประเทศลงไปเนาะ อีกตัวหนึ่งค่ะ Wohnort นะคะ Wohnort ก็คือชื่อเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็เป็นจังหวัดนั่นเองนะคะ ต่อมาคือ Beruf Beruf คุ้นๆกันไหมเอ่ยนะ อันนี้ part ที่สองใช่ปะที่เราพูดกับอาชีพอะนะคะ เราก็กรอกอาชีพลงไปนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราเป็นนักเรียนเราก็กรอกไปว่า Studentin นะคะหรือว่า Schülerin นั่นเองนะคะ ต่อไป Alter นะคะ Alter คำนี้นะคะ คุ้นกันไหมเอ่ย Wie alt bist du นะคะ ก็คืออายุนั่นเองค่ะ กรอกลงไปเลยค่ะ เลข ตัวจำนวนอายุสวยๆนะคะ ต่อมา Familienstand นะคะ Familienstand ก็คือสถานะนั่นเองนะคะ ถ้าโสดก็ใส่ลงไปค่ะ ledig หรือว่า single นะคะ เพราะว่าภาษาเยอรมันบางคำเนี่ยก็ใช้เหมือนกันกับภาษาอังกฤษเนาะ หรือว่าถ้าหย่ากันเราก็บอกว่า geschieden ใช่ไหมหรือถ้าเราแต่งงานก็ verheiratet นะคะ คำสุดท้ายเนาะ Kinder มีลูกหรือยังนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็กรอกไปค่ะ keine Kinder นะคะ แต่ถ้ามีลูกหนึ่งคน ein Kind ถ้าสองคน zwei Kinder สาม drei Kinder นั่นเองนะคะ ก็ดูง่ายก็คือว่าถ้าสองจำนวนขึ้นไปนะคะ Kind ตัวนี้ก็จะกลายอยู่ในรูปของ plural นะคะ ก็คือ พหูพจน์นั่นเองโอเคแต่ถ้าเราอยากจะแนะนำตัวนะคะ โอเค ถ้าเป็นการแนะนำตัวของยูนะคะ ยูก็จะบอกว่า Ich heiße Sunanta Preibung. Ich komme aus Thailand. Ich wohne in Offenbach. Ich bin Office Managerin. Ich bin dreiunddreißig Jahre alt, verheiratet und habe keine Kinder. เพื่อนๆลองฝึกดูนะคะ ฝึกพูดดูนะคะ แล้วถ้าหากว่ามีคำถามอะไรหรืออยากจะให้ยูเนี่ยแนะนำอะไรนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Tschüss.